โอเคเริ่ม
โอเคกลับมากันหลังจากที่มีไอ้คนบ้าคนหนึ่งมันเข้าโรงพยาบาลไป ไม่ต้องถามว่าใคร
ก็คนพูดนั่นแหละ
<laughs> ใช่ครับหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลไปเป็นอาทิตย์แน่นอนว่าเดี๋ยวจะเข้าใหม่แน่นอน
เฮ้ย เข้าทุกวัน
โอเค
เหงาเลย
เข้าอาทิตย์ละครั้งก็อย่างดีทุยไม่ใช่ละ
เอาเลย
มา ได้หนึ่งโอ้ยโคตรเศร้าเลย
เดี๋ยวได้หนึ่งโชว์
อุ้ยห้าเย็ด
ไม่ได้
โอเค
มา
สำหรับ
สาราโด วันกัด
แมทครับ
ใครวะ มาร์ค
อ๋อ
มาร์คโรเบิร์ตแม่ง
เราเริ่มก่อน
จั่วแม่ง
โอเคเฮ้ยตัวทิ้งว่ะ
ปึ๊บผ่านเทิร์น
วาลินห้าอ้าวว่าไม่ใช่ยูจีเหรอ
โอ้ยไม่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 ชะตากรรมผิดพลาดไม่เล่น
รอ ทิ้งมือหนึ่ง ไลฟ์เป็นสตีล จั่วสกิลสตีล ย้ายหลังโซชาร์จ
เจ็บปวด
โอ้ย
ออเดอร์ โซชาร์จอีกสอง
โอ้ยชาร์จอะไรบ้างวะ
วางตรงนี้ดิจะได้เห็นว่าชาร์จอะไรบ้าง
อ่าเนี่ยโซชาร์จ
อืม
โอเคฮะฟูดตีแวน
ปล่อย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 
ฟรอนต์
ว้าว
โอ้ยโอเวอร์
โอเวอร์โอเวอร์ครับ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 นี่
เย้ รีบรีบออกเกิน
นี่ครับโอเวอร์ครับโอเวอร์ครับ
จู่ไม่
โอเวอร์ต้นเกมเว้ย
เอ่อกูทิ้งนี่ไป โอ้ย เทคว่าไงวะโดนอะไรทับ
ทิกสตาร์
ไลทับฮะคอทิสตา
อยู่ใบต่อไป
คอลัมเบีย
เออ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 เฮียไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยโอเวอร์เดสว่ะ
ไม่ไม่มี ตี
ไม่กัด
อุ้ยชี้ไปดิ
ขี้เอาไป
ชี้ไปดิ
โอ
โอ้
ล็อกซัสสองตัว
ย เจ็บเจ็บตัวต่อยหนักด้วย
<laughs>
สแตนดรอ
คิดยังไงกับโอเวอร์ต้นเกมวะ
เจ็บปวดไว้
เจ็บปวด ทิ้งมือหนึ่งใบ
เฮ้ยอย่างนั้นก็ได้ใช้อย่างนั้นได้จัวเออ
เออ
ไม่เหมือนแม่งจัวขึ้นมือ
ไลฟ์ไปริชาร์ดสกิลริชาร์ดหยิบเบียร์หนึ่งใบเข้าโซจั่วการ์ดหนึ่งใบ คอริชาร์ด แวนตี
ไร
ไม่มีทิก
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยเสริมของเหรอเฮ้ยเสริมของเหรอ
ตีแวน
เฮ้ยเสริมของให้ได้กูด้วยอีก
จบเทิร์น
เฮ้ยจะแบบ
เสริมเสริมสี่ใบนั่นน่ะ
เฮ้ยขิงว่ะขิงว่ะขิงแม่ง
เติมสี่แต่ใช้จริงไม่ถึงไม่ถึงหนึ่ง
โซบาส
หยิบเวลิน่าล่างแรกเท่านั้น
สาระนะครับไอ้ที่นี่หยิบได้แค่ไอ้ตัวนี้เท่านั้น
เข้าช่วงสาระ
เข้าช่วงสาระ
หยิบไปเถอะครับหยิบยังไงเขาก็ไม่รักคุณ
โอ้ยยึดติดกันสี่ใบ ช่วงสาระนะคนตัดต่อไปตัดต่อด้วย
ไม่ตัดได้ไหม ลำบากคนไม่ออกโรงพยาบาลเนี่ย
ไอ้นี่มันหยิบได้แค่ตัวนี้นะใครมันเนียนหยิบตัวอื่นด่านะ
ไม่มีไม่มี
เคยทำในเกมอยู่เหมือนกัน
อ่ะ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 
เคยทำอยู่
อ่ะมีครบทุกร่างแต่กูขาดตัวเดียว
<laughs>
ใช่ไหมที่กูต้องการ ขึ้นไปแม่ง
เฮ้ย
เอาบริณาร่างไม้อยู่ไหน
ไงกัน
อ๋อ เอ็กซ์เพกเตอร์เหรอ
เอ็กเฟกเตอร์
เอฟเฟกเตอร์
โอ้ยโอเดตแม่ง
ร่างไหนวะร่างมา
ชื่อเป็กเหมือนกันช่างมันเถอะขอสักเป็กได้ไหม
ไปตี
ใจเย็น เฮ้ยบวกหมื่น
แจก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  แสงลงหมดแล้ว ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อืม
เอาเลยเอาเลยตียี่สิบสาม
ไม่ลง
พีจี
เฮ้ย perfect guard ว่ะ over ไปหยอด
ทิ้งไปนี้
โอ้ยอีกใบหนึ่งนะ เอ
<laughs> เฮ้ยฮิว
้ยยิ้มไม่ได้ไม่ได้
อยู่ไม่เกินครับ
ฮิวไม่ได้พลังข้าง
ยัดแม่ง อ๋อ เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยได้มาแล้ว
ไป
รับ
รับไม่ต้องนับพลังรับ
ผ่านเทิร์น
Stand draw
หยิบขึ้นมาทำไมวะ
รีบออก
ทิ้งมือหนึ่งใบ และเป็นบูส
เฮ้ย
นี่วางทับนี่ได้ไหม
มันมันบังคับทุกสตาร์
อ๋อ
เออ
อืม
อืมไอ้เหี้ย
ผมประเภทตอนนี้มือเน่าอย่างเงี้ยก็รู้สึกแปลกๆเว้ย
แต่ว่าไส้แตก
ตีข้าง
เฮ้ย
กูเจออะไรพี่
คิดทุกอย่าง
อืมคิดว่ากูจะปล่อยใช่กูปล่อย
แวนตี
ปล่อย
ไม่มีทิก
ไม่มีที่
ฮิลทิกเกอร์
โอ้ยยื้อ
พลังแวน
ยื้อว่ะ ขี้
เอ็นเทิร์น
เอาวะ
เฮ้ย
อืม ดิว มั้ง โอ้โห
ทิ้งมือหนึ่งไป โอ้ยแดมมีแค่สองเงี้ย จุบทิกตา เราไม่รีบเราไม่รีบ
เฮ้ยโอเวอร์เดสบาร์หนึ่งจอสอง
อันนี้โคตรหลี
บวกห้าพัน
เราไม่รีบเราไม่รีบ
เห็นไหมเห็นอาชีพเงี้ยแต่ไอไอควางเนี้ยมันหิวโคตรจนแบบ
ไม่มีบาร์
ไม่มีแรงเลย
ไปสิบสาม
สิบสามแวน
แค่นี้
ไม่ได้เพอใช่ไหม
ไม่เพอไม่เพอไม่กดเทคไม่ไม่อะไรทั้งนั้นดอพลังข้าง
รับ
รอโอ้ยโอ้ยมือหนาละมือหนาละ
โอ้ยแข็งแกร่ง
โอ้ยหนาไป
เอ้ยขี้ขี้แวนพลังข้างโอ้ยบวกอีกบวก
อุ้ยขี้เฮ้ยได้หมู ได้หมูจ้า
บวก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 อยู่ไหนวะเลขหนึ่ง
ฮิลทิกเกอร์ออแวน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโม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 
ไม่มีทิกเกอร์
ไปแวนการ์ด
โอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่นับเลย
เท่าไหร่ครับ
โอ้
นับเลยนับเลย
สิบแปดไอ้นี่บวกสองพันด้วย
อ่า
แปดสิบเก้ายี่สิบ
บูทหมื่น
สาม ยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
พีจี
อ๋อ
โอ้ยพีจีใบที่สอง
รวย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  จบ turn จบ turn
เฮ้ยเดือดเว้ยเดือด เว้ย
Stand draw ไฟนอลรัดและเพอร์โซนาครับ
นี่มัน นี่มันจะเหมือนคู่ในอนิเมะป่าวะ ไอ้ในการ์ตูนนะ
ไม่อะตอนเนี้ย ไม่น่าเกิดขึ้น
จะเหมือนในการ์ตูนหรือวะ
อำนาจอยู่ในมือข้า
อืม
พิกตายืนอยู่
อีเดนสองใบ
เฮ้ยพี่ชิบหายละ
ชิบหายไม่บวกขี้
มันบวกหมื่นกัน
บวกห้าพัน
บวกห้าพันถ้าอยู่ไฟนอลรัด
บวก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 
สองหมื่นห้า ตีแวน
ห้าพัน ห้าพัน ตัวหลังด้วยอีกห้าพัน
ได้เพอร์ป่ะ
ตัวหลังไปอีกห้า
อ่าวางให้
เพอเพอ
เออเพิ่มเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
เออ
ตัวนั้นได้ปะ
ไม่บวกตัวนี้ไม่บวกตัวนี้ไม่บวก
ยังไม่บวก
ไม่บวกตัวนี้ไม่บวก
อ๋อไม่บวก
ข้างเตียงก่อน
ตัวนี้โซโซชาร์จ
มาสองคีย์ได้ปะหรือยังหรือหรือ
ข้างเตียง
ขี้เดียวขี้เดียวอยู่ขี้เดียวอยู่
ยังคีย์เดียวอยู่
แต่มีฮิต
ที่ยิงนี่
ใช่
ก็เอาไปเลย วัน
ยิง ตีแวน
เท่าไหร่ ยืนสองอันนี้ใช่ไหม
ยี่ห้าตอนนั้น
โอ้
ขอห้าพัน
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
ขอห้าบาท ไม่อยากให้เลยอ่ะ
แล้วก็รับสิ
ให้นี่อ่ะให้
แวนตีสกิลโซบาร์ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ลุกเรียกการแถวหน้าทั้งหมด
อืม
และคนนี้บวกคนละบวกคนละคิ
นั่นแหละ
คีคีมาก็ตายว่ะจริง
อืมเหรอ โอ้คิดง่ายอยู่แล้ว
อ่ะ
Perfect Guard
คิดก่อนทิ้งใครดี เยอะไปนะอ่ะ
ทิ้งลาดิเอนเต้
โอเค front trigger
โอ้ย
หนัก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 
draw trigger
โอ้ยครับโมคืนโมคืนโมคืน
พลังให้ตัวนี้
ผลของฟอนต์
ผล front
มากูเลยมาวันนี้เลย
ตีแวน
ข้างละสองคีย์เนาะ
yes
อ่ะโดนก่อน
อุ้ย
อุ้ย
hit
ชิบหายแล้ว
retire ตีแวน skill อคแบท soul charge สอง
บวกพลังปะ
ไม่บวกไม่บวก
โอเค อะไร
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
แรงจัด
สี่สิบ ห้า ห้าสิบสามพีจีมา
ไม่มี
ห้าสิบสาม
อืม เดี๋ยวนะ สามสิบสี่สามห้าสาม ทิ้งลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเรียกตีไปยิน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถามทิ้งลูกหนึ่งดิ
ไม่หมายถึงว่าตกทิ้งลูกหนึ่งเดี๋ยวตกทิ้งลูกหนึ่ง
อ๋อ จบ turn จบ turn แล้ว เอาเลยตอนนี้จะแพ้แล้ว
ไม่มาว่ะ ทิ้ง เดสตาร์ เดทับเดได้ใช่ไหม
เดี๋ยวทับเได้ขอการมาตรงเงื่อนไข
จะเอาเวฟหรือจะหรือจะเอาเลย แต่มันไม่ได้ไงแบบนะถ้าพอ
ไม่ มันไม่มีทางเลือกเลยแดมเหลืออยู่
นะ
เดท
แรงอัพเอ็กซีเชน
เดท
เฮ้ยเดทเดทเดท
ไป ในแค่นี้แหละ
โอ้ยแค่นี้ก็แค่นี้ก็แรงแล้ว
ไม่ได้เพอใช่ไหม
อืม
ไม่ได้เผลอไม่ได้เผลอ
ตามจำนวนตั้งต้นทุกๆหนึ่งใบก็บวกหมื่น
บวกหมื่น
บวกหมื่นตลอด
ใช่ใช่ใช่บวกตลอด
ทุกเดตโจมตีฮิต
บัสทิ้งมือลุก จะฮิตหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ปุ้ง มาหนึ่ง
โปรเทคใครอ่ะอ๋อโอเค
แวน
รับ
อืม
ฮิตเทคนะ
อืม
มาเลย ขี้มาก็ตาย
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอ โอ้ยตายละ
มี พี จี เว้ย
คิติคอลติเกอร์ออแวน
ฟาด
เสิร์ชหน้ามันแวนขึ้นมือ จะรอดหรือเปล่า
นั่นดิ เอาคอทิ้ง โอ้ยหล่น
โอ้
เอาตรงนี้กัน
ยังไงดีกี้
มันฮิตอะไรก็ได้ใช่ไหม
ที่เรียกก็ได้
ใช่ใช่
นี่
อุ้ยข้างเว้ย
พลัง
สามมือสาม
สามสามฮิตลุก จะลุกหรือเปล่าเลยดิ
สามสาม
yes
การ์ด
วันหนึ่ง
เฮ้ยต้อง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 ฮิตต้อง
ตีต้องฮิตต้องฮิตต้องฮิต
เอาต้องฮิตเอาอากาศ
ฮิตต้องฮิต
เห็นเห็นกาดเห็นกาด
โอเวอร์ลอดมันคือโอเวอร์ลอด
ผ่านละ
อย่าลืมกี้มันคือโอเวอร์ลอด
เออยืนค้างยืนค้างยืนค้าง
ซันดอร์ไฟนอลรัด
ตายเลย
และเพอร์โซนา
โอ้โห โอ้ยมึงไม่การดโว้ย ทิกเกอร์อยู่ไหนหมดวะ
อยู่บนมือหมด
อย่าพูดดิ
คอ
นับคิวรอเลย
เอาเลยเอาเลยนับนี่ฮะ หนึ่ง
โอเค
เฮ้ยมีหวัง
มีหนึ่งใบมี
มีหวังมีหวัง
ตีแวน
อืมขอกราบแป๊บ
ยี่สิบห้า
เวิร์บทูกาก่อน
สองเว็บแรกยี่สิบห้า
โห รวมๆไปก็ห้าหมื่น
อืม
แวนตียี่สิบสาม
อ่ะ
ยี่สิบห้า
อ่ะ
ยี่สิบสามโซบานห้า โซพอ
ตัวพอดีเลย
อืมปล่อย
ลุกบวก
ปล่อยเลยปล่อย
ปล่อย
ปล่อย ปล่อย
บัต
ฮิวทิกเกอร์
ไม่ขึ้น
พลังให้นี่
นะครับเช็คเดอะ
ฮึบเออ ตายวะ
ตาย
ตายครับ
กาดไม่พอ
จบเกม
<sighs> ยังมียังมีตัวบูทหลังอีกยังมีตัวบูทหมื่นสามอีก
ไม่พอ
โอ้ยก็เกมแรกจบไปเกมต่อไปเด็กไรเจอเด็กไรก็
มาดู
มาดูกันเลย